ครับสวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านมา รู้จักกับ เหรียญนะครับกระสาบหมุนเวียนนะครับชนิด25 สตางค์นะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนใน จัดสร้างในปีพ.ศ. 2544 นะครับ ซึ่งนะครับ ในเหรียญปีรุ่นนี้นะครับ มีการ เห็นจำนวนการผลิตที่ 10,000 เหรียญนะครับ สร้าง 10,000 จำนวน 10,000 เหรียญจริงนะครับ แต่ มีทางร้านมี ผู้ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ25 สตางค์ปี 2544 นี้ในราคา 5,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะ 5,000 บาท ไม่บอกว่า มีส่งไปถามส่งภาพไปให้บอก เหรียญไม่สวย ผมรับไว้เยอะแล้ว ปฏิเสธ แล้ว ถ้าราคา ไม่ถึงพันเนี่ย ถึงจะซื้อนะครับ ผมก็เลยว่าอ้าว แล้วที่บอกว่าประกาศรับซื้อเหรียญละ 5,000 เขาบอกว่าประกาศรับซื้อเมื่อหลายปีแล้ว2 ปี 3 ปีแล้วพี่คุณดูคลิป หน่อยสินะ โอ้ตายแล้ว เอาอย่างนั้นนะครับ ถึงคุณจะซื้อนะครับผมก็ไม่ขายเหมือนกันนะครับ ในเหรียญ25 สตางค์รุ่นนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมา ไข ข้อกังขาให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อนสมาชิกรู้ไหมครับว่าเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2544 นี้ ในปีนี้ทำไมถึงผลิตแค่ 10,000 เหรียญนะครับ ที่ผลิต 10,000 เหรียญนี้ก็เพื่อผลิตออกมา เป็นเหรียญ ของขวัญโดยตรงเลยนะครับ ในจำนวน 10,000 เหรียญของปี 2544 นี้ นะครับ เป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ ครบ 55 ปีนะครับ ในปีพ.ศ. 2544 นะครับ เหรียญ25 สตางค์ปี 2544 จึงสร้าง 10,000 เหรียญ นี้นะครับ เพื่อ นะครับนำปะปนไปกับเหรียญ ในปี 2543 นะครับ เพื่อนะครับ ประชาชนท่านใดได้นะครับ ก็จะเหมือนกับได้รางวัลนะครับ เนื่องจากนะครับเหรียญปี 2544 นี้นะครับ จะมีความแปลกและพิเศษกว่าเหรียญ ปีอื่นนะครับจะเหมือนกับปี 42 นะครับ เหรียญปี 42 ก็ผลิต 10,000 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นลักษณะจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ แต่เหรียญในปี 42 นี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเหรียญ25 สตางค์ทั่วไปนี้นะครับ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1.6 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักนะครับ ตามที่ระบุก็คือ 1.9 นะครับแต่ท่าน ลองทดสอบนะครับชั่งดูได้นะครับ จะหนักอยู่ที่ราวๆ 1.88 1.86 นะครับ จะไม่มีเหรียญใดนะครับที่หนัก 1.9 เต็มสักเหรียญนะครับ ทดสอบได้จาก นะครับนี่นะครับทดสอบนะครับ นำเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญทั่วๆไปนะครับจะหนักอยู่ที่ 1.88 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือปี 36 นะครับ แต่เป็นถ้าเหรียญปี 2544 นะครับ จะหนักที่ 1.91 กรัมนะครับ ไม่ใช่ นะครับ 1.91 ถึง 1.93 เลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญซึ่งนะครับเหรียญในรุ่นปีนี้นะครับ จะมีการผสมทองคำลงไปนะครับ ซึ่งลักษณะเหรียญนี้จะแตกต่างจาก ของทุกปีนะครับเห็นไหมครับ ดูขอบนะครับ จะเป็นเหรียญที่ มีทองคำเป็นส่วนผสมนะครับ จะ ขนาดของเหรียญจะเท่ากับเหรียญ1เฟืองนะครับ เหรียญ1เฟืองใน สมัยร.5นะครับ ก็คือครึ่งสลึงนะครับ ขนาดของเหรียญปี 2544 นั้น จะเท่ากับเหรียญ1เฟืองทองคำนะครับ ใน สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็คือครึ่งสลึงแค่นั้นเองนะครับ ก็คือตามน้ำหนักนะครับดูนะครับ ก็ 1.9 กรัมนะครับ ท่านลองชั่งดูได้นะครับ ในปีอื่นที่ไม่ใช่ปี 2544 นี้จะหนักอยู่ไม่ถึง 1.9 กรัมสักเหรียญนะครับ อันนี้ก็ ถ้า 1.9 กรัมนะครับครึ่งสลึงนะครับเหรียญนี้ก็ ถ้าณปัจจุบันนี้นะครับ นำไปสกัดเอาทองคำขายเป็นทองคำก็คงจะ 20,000 นะครับ จะไปขายทำไมครับ เหรียญละ 1,000 2,000 3,000 นะครับ แม้แต่คนที่ประกาศรับซื้อเหรียญปี 2544 นี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเหรียญรุ่นปี 2544 นี้ เป็นเหรียญที่มีทองคำนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับจะเท่ากันกับเหรียญ เฟื่องหนึ่งเฟืองนะครับทองคำสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ นี้ก็ฝากไว้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านเพื่อนได้มีโอกาสได้เจอได้ครอบครองนะครับ ก็จะได้ทำไม่เสียรู้นะครับ และจะได้ ประดับความรู้ไว้ครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ